สวัสดีครับ วันนี้เสเพชแนลนะครับ แนะนำท่านให้มาดู เตาเผาถ่านนะครับ เราตั้งชื่อว่าเตาเดอะฟัตนะครับ ที่อื่นอาจจะตั้งชื่อว่าเดอะซันนะครับ แต่เราตั้งว่าเดอะฟัต กระบวนการเผาไหม้ตอนนี้กำลัง เผาไหม้ตัวเองอยู่นะครับ ไม้ที่คายไอออกมา ก็จะเกิดการลุกไหม้ด้วยตัวเอง โดยที่ เราได้ให้ความร้อนไว้ ด้านล่าง ตอนนี้ เราไม่ได้ให้ความร้อนแล้วนะครับสังเกตดู อันนี้คือถ่านให้ความร้อนตั้งแต่เริ่มแรกนะครับที่เราจะเอาออกให้ดู ดูนะครับ ไม้ที่ได้รับความร้อนก็จะคายออกมาแล้วก็เกิดการเผาไหม้ด้วยตัวเองนะครับ โดยที่ไม่มีเชื้อเพลิง นะครับก็จะลุกไหม้อย่างต่อเนื่อง โอเคนะครับ ดูเปลวไฟรุนแรงมาก ส่วนถังที่ครอบอยู่นี้ ก็จะ เป็นตัวดึงอากาศ เข้ามาเผาไหม้ให้ได้ ประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าจะไม่มีควันเลย อันนี้กลางคืนอาจจะมองไม่ชัดนะครับแต่ควันไม่มีจริง ควันจะมีแต่ตอนเริ่มแรก ข้างล่างก็จะเป็น ถังนะครับ200 ลิตร ใส่ไม้เข้าไปข้างในเป็นฟืนนะครับฟืนทั่วไปอันนี้ฟืนทั่วไป ส่วนเราเตรียมไว้ก็เนี่ยครับ ไม้ยางครับ แล้วก็ไม้ไผ่ เดี๋ยวเราจะลองทำดูครับว่าคุณภาพมันจะเหมือนกันหรือว่าต่างกันยังไง ดูครับดูการเผาไหม้เขาก่อน รุนแรงครับรุนแรง นี่ถ้าเอาถังครอบออกนะครับไฟประมาณ2 เมตรนะครับขึ้นไป นะครับ ครับ เดี๋ยวกระบวนการทำเตาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ในชุมชนเราก็ สามารถเผาได้เพราะว่าไม่มีควันนะครับ ผมเดี๋ยวเป็นถ่านอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ผมจะเปิด ให้ดูนะครับว่าคุณภาพของถ่านจะเป็นยังไง จะได้ถ่านเหมือนที่ คิดไว้ไหม สวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ